อินเดียในวันที่มีประชากรมากแซงหน้าประเทศจีนไปแล้ว แต่การเติบโตของประชากรนั้นอาจไม่ใช่ผลดีเสมอไป เพราะมาด้วยปริมาณ แต่คุณภาพล่ะ จะมาด้วยหรือไม่ เรื่องนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของอินเดียอย่างไร ติดตามกันได้ใน SummaryRe Reporter ครับ ประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกในช่วงหลาย 10 ปีที่ผ่านมาที่เราเรียนหนังสือกันมานะครับ เราก็รู้เนาะว่าคือประเทศจีนนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าทางสหประชาชาติเนี่ยเขาก็ได้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าอินเดียกลายเป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลกแซงหน้าจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันสอดคล้องก็คือ 1 อัตราการเกิดของประชากรในประเทศจีนนั้นลดลงตามนโยบายลูกคนเดียวที่เขามีการสนับสนุนโดยพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ 2 ก็คือการทำทะเบียนราษฎร์ของอินเดียนั้นเริ่มมีความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นทำให้เห็นได้ว่าตอนนี้สัดส่วนของประชากรของอินเดียนั้นนะมันแซงหน้าจีนไปได้สักพักหนึ่งละ จริงๆอาจจะแซงหน้ามาก่อนหน้านี้ด้วยแต่ว่าก็มีประชากรในพื้นที่ห่างไกลตกสำรวจอยู่เยอะเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเราเองก็ต้องจับตาดูว่านี่กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่พังงาดขึ้นมาในแถบเอเชียของบ้านเราที่มีสัดส่วนของประชากรแทนจีนและกลายเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ว่าจำนวนประชากรที่เยอะแล้วจะส่งผลดีอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าปัญหาที่ตามมาก็คือเยอะอะเยอะจริง แต่คุณภาพอะได้หรือเปล่านะครับ มันไม่ใช่ปัญหาที่ เราเนี่ยในฐานะคนนอกเนี่ยมองเข้าไปอย่างเดียว ในอินเดียเองเขาก็กังวลในเรื่องปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้อินเดียอย่างที่บอกไปครับเขามีแรงงานวัยหนุ่มสาวค่อนข้างเยอะนะครับผมจะคล้ายๆ feel เหมือนเวียดนามเลยนะฮะที่คน วัยทำงาน คนวัยรุ่นเนี่ยคนรุ่นใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ และอินเดียเนี่ยมีตลาดแรงงานที่ต้องบอกเลยว่าต่อให้คนเยอะก็จริง ตลาดที่ดูใหญ่ แต่มันจำกัดจำเขี่ยนะเมื่อเปรียบเทียบกับสัดส่วนของประชากรของเขา เพราะว่าเขาเองเนี่ยกำลังเจอปัญหาเรื่องของการที่คน มีมากกว่างานนะครับ ทำไมจำนวนประชากรที่เยอะถึงเข้าขั้นวิกฤตนะครับผมในช่วงประมาณสัก 100 ปีที่แล้วเนี่ยประเทศอินเดียเนี่ยมีสัดส่วนของประชากรจริงๆแล้วอ่ะมีเพียงแค่ 350 ล้านคนเท่านั้น ปัจจุบันผ่านมาอินเดียมีประชากรประมาณ 1,400 ล้านคน คนเยอะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยประมาณ 3-4 เท่านะครับ แล้วเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยในช่วงก่อนหน้านี้ไม่ได้เติบโตร้อนแรงแบบนี้นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณสัก 4% ต่อปีนะครับ แต่ในช่วงที่ผ่านมาคือสักช่วงหลังปี 1990 ปี 2000 ปี 2010 อินเดียมีอัตราการเติบโตที่ น่าสนใจมากก็คือ 5% 7% บ้างนะครับโอเคมันอาจจะไม่สู้จีนแต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างเติบโตร้อนแรงสูงแล้วก็รักษาระดับแบบนี้มาได้ก่อนช่วงโควิด ที่สำคัญอัตราการเกิดของประชากรนั้นก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวทำให้อินเดียนั้นมีขนาดสังคมประเทศที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะฮะสถาบันวิจัยในนครมุมไบเขาบอกนะครับว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการพัฒนาเศรษฐกิจของอินเดียนะครับก็คืออัตราการเกิดของประชากรที่เร็วจนน่าตกใจกระทรวงสาธารณสุขเองต้องรับเงินช่วยเหลือจากทางธนาคารโลกนะครับสำหรับโครงการทำหมัน 66 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 1967 พูดง่ายๆคือคนปั๊มลูกกันเยอะมากแล้วไม่รู้จักการคุมกำเนิดปัญหาที่ตามมาคือคนก็เยอะพอเยอะไม่พอบ้านนึงมีลูกหลายคนเนี่ยก็เลี้ยงดูกันไม่ไหวกลายเป็นภาระสังคมก็เลยต้องมีโครงการแบบนี้ขึ้นมาแต่ดูเหมือนว่าโครงการเหล่านี้จะค่อนข้างไม่มีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าคนยากไร้คนยากจนจริงๆเนี่ยเข้าไม่ถึงระบบสาธารณสุขในการ ทำหมันคนก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับทีนี้การเติบโตทางเศรษฐกิจของอินเดียเนี่ยนับตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1990 อินเดียค่อนข้างประสบความสำเร็จอย่างสูงครับในการที่จะย้ายประชากรเนี่ยจากภาคเกษตรไปสู่ภาคโรงงานอุตสาหกรรมคนเนี่ยไหลเข้ามาสู่เมืองมากขึ้นเกิดเมืองใหญ่ๆเยอะมากขึ้นมุมไบนะครับบังกาลอนะฮะนิวเดลีหรือว่าเมืองใหญ่ๆตามรัฐต่างๆก็มีประชากรเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นสังคมความเป็นเมืองของอินเดียค่อนข้างสูงแต่งานนี่สิมันก็ไม่ได้มีมากที่จะรองรับเพียงพอเราจะเห็นได้จากว่าใครที่เคยเดินทางไปมุมไบเราจะเจอพื้นที่ที่เป็นชุมชนแออัดเนาะมีสลัมเยอะแยะมากมายแล้วก็เกิดงานแบบเล็กๆน้อยๆงานที่เกิดในสลัมบ้างหรือว่างานที่เกิดระดับบุคคลบ้างที่มันไม่ได้อิงกับการอยู่ในองค์กรแต่ว่าแน่นอนเรื่องของรายได้เรื่องของความมั่นคงมันอาจจะไม่มีโดยเฉพาะคนที่ทำงานอยู่ในชุมชนแออัดนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คืออัตราการว่างงานของอินเดียนี่แหละครับ คือคนเยอะแต่คนว่างงานก็เยอะมันสูงที่สุดในรอบ 45 ปีครับที่ 6.1% ในช่วงปี 2017 ถึง 2018 ส่วนในปี 2021 ครับอัตราการว่างงานยังคงสูงอยู่นะครับที่ 4.1% ข้อมูลนี้เห็นได้ครับว่า หน่วยงานต่างๆของอินเดียนั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยการที่จะกระจายงานครับไปสู่ภาคการเกษตรบ้างอะไรบ้างแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าคือคนที่เคยอยู่ในเมืองครั้นจะออกกลับไปทำเกษตรมันก็คงจะไม่ชินแล้วหรือว่าทำไม่ได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพมีเพียงแค่คนที่อยู่ตามชานเมืองแหละที่เข้ามาทำในกลุ่มของเกษตรกรรมแต่เกษตรกรรมในอินเดียนั้นก็ต้องเซิร์ฟต่อความต้องการของคนที่อยู่ในเมืองทำอาหารเพื่อเลี้ยงคนในเมืองผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงคนในชุมชนทั้งในต่างจังหวัดและในเมืองใหญ่ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องของปริมาณการผลิตอาหารด้วยเช่นเดียวกันและอินเดียเจอปัญหาเรื่องภาวะภัยแล้งรุนแรงค่อนข้างบ่อยอย่างปีที่แล้วเนี่ยเจออุณหภูมิไปเนี่ย50 กว่าองศาปัญหาที่ตามมาคือพืชผลทางการเกษตรเสียหายอย่างมากในช่วงที่เราก็เจอสถานการณ์โควิดที่ค่อนข้างเข้มข้นอยู่มันก็เลยเป็นปัญหาสังคมตามมาอีกเช่นกันนอกจากนี้นะครับธนาคารโลกเองเขาก็เปิดเผยนะครับว่า การเติบโตการลงทุนในประเทศอินเดียนั้นเนี่ยน่าสนใจนะ คนเยอะภาษาอังกฤษก็เก่งอินเดียเนี่ยหลายคนมองว่าเป็นฐานของ ธุรกิจ IT แต่อินเดียมีสัดส่วนการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติเนี่ยน้อยมากแล้วก็ลดลงอีกด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงปี 2000 ถึง 2010 เนี่ยอัตราการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10.5% แต่ปี 2011 ถึง 2021 เนี่ยลดลงไปเหลือเพียงแค่ 5.7% ซึ่งดาวเด่นที่เข้ามาแย่งตลาดการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติหรือว่า FDI ก็คือเวียดนาม และจีนนั่นเองนะครับ แม้ว่าหลาย ๆ ครั้งที่อินเดียพยายามที่จะเพิ่มผลผลิตหรือผลิตภาพให้ทัดเทียมกับจำนวนประชากร แต่ว่าด้วยความเป็นชนชั้นวรรณะการเข้าถึงการศึกษา โอกาสทางสังคมมันยังค่อนข้างต่ำ ปัญหาที่ตามมาคืออินเดียมีประชากรเยอะแต่คุณภาพประชากรนั้นอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับตลาดแรงงาน หรือว่าเทคโนโลยีคุณภาพสูงที่เขาอยากจะเข้าไปลงทุน ฉะนั้นแล้วเนี่ยอินเดียกำลังเจอปัญหาเรื่องของสภาวะการขาดแคลนแรงงานคุณภาพ ส่วนคนที่เก่งเราจะเห็นนะครับว่าคนเก่งในอินเดียนั้นกระจายตัวไปทำงานอยู่ทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศในแถบตะวันตกทั้งอังกฤษสหรัฐอเมริกา เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาดึงดูดหัวกะทิเข้าไปทำงานได้ค่อนข้างดี เราจะเห็นว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จในแวดวงธุรกิจไอทีนั่งเป็นผู้บริหารระดับสูง เป็นคนเชื้อสายอินเดียค่อนข้างเยอะนะครับ หรือหลายคนเนี่ยโยกย้ายถิ่นฐานไป เพราะว่าการทำงานในสายพวกนี้เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับที่คนอินเดียถนัดอย่างเช่น สายคณิตศาสตร์สายวิศวกรรมศาสตร์สายวิทยาศาสตร์พวกนี้ เขาให้เงินเดือนที่สูงกว่าอยู่ในอินเดีย แล้วก็มีโอกาสการเติบโตที่มากกว่า ฉะนั้นมันก็เลยเกิดภาวะสมองไหล คนเก่งก็ไหลออกไปนอกอินเดียเช่นเดียวกัน ปัญหานี้มันก็เลยทำให้อินเดียนั้นเกาหัวอยู่เหมือนกันว่าจะแก้อย่างไรดี ทั้งนี้นะครับก็ต้องดูกันว่าจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหานี้อย่างไร โดยเฉพาะการเพิ่มทักษะแรงงาน ซึ่งเราก็คงต้องตามต่อไปว่า เมื่ออินเดียเนี่ยมีขนาดประชากรเยอะแซงจีนเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วอะถ้าคุณภาพคนไม่ได้ ปัญหาที่ตามมาคือปัญหาสังคม แล้วก็การชะลอตัวทางเศรษฐกิจ เพราะเศรษฐกิจนั้นมันไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นจากคนที่มีศักยภาพ และที่สำคัญก็คือ อินเดียอาจจะสูญเสียตำแหน่งของดาวเด่นในการดึงดูดการลงทุนไป แล้วคนเยอะมันอาจจะไม่ใช่โอกาส แต่มันอาจจะกลายเป็นหายนะของประเทศอินเดียแทนด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นก็รอดูต่อไปว่าอินเดียจะแก้เกมนี้อย่างไรนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ SummaryRe Reporter ในคลิปนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามคอนเทนต์ดีๆ ที่เราตั้งใจที่จะผลิตออกมาให้ได้รับชมกันนะครับ ผ่านทุกๆช่องทางของ Reporter Journey นะครับ Facebook YouTube TikTok เว็บไซต์นะครับผมรวมถึง Blockdit ด้วยนี่เลยครับ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ แล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับ YouTube กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจพวกเรากันได้นะครับ ให้เรานั้นได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ดูต่อไปนะครับ อย่างไรก็ตามคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ